สูเห็นยังบอถ้ายังไม่เห็นไม่เป็นไรครับ เพราะว่าเรามีอีกสิ่งหนึ่งที่อยากจะให้เห็นครับ และเป็นที่แน่นอนว่าอีกสิ่งหนึ่งที่ทำให้เราสามารถขยับตัวละครได้ง่ายขึ้นก็คือ เติมเกมกับร้าน Richman Shop ครับ add Line ID มีตัว at sign นำหน้า Richman Shop เติมถูกเติมไวบริการปลอดภัยเติมได้ตลอด 24 ชั่วโมง เติม ROX ใช้เพียงแค่ UID เท่านั้น และยังสามารถเติม Cafa VIP ได้ในราคาถูกกว่าเติมเองในเกมด้วย นอกจากนี้ยังมีเกมชั้นนำอื่นๆ อีกมากมายหลากหลายเกมให้ได้เลือกเติมจะเติมเองผ่านทางเว็บไซต์ richmanshop.com/home และเลือกผ่อนได้สูงสุดถึง 10 เดือน หรือว่าจะ add Line ID มีตัว at sign นำหน้าไปที่ @richmanshop ให้พนักงานเติมให้ก็ได้เช่นเดียวกันครับ นึกถึงร้านเติมเกม นึกถึง Richman Shop มาแค่เห็นหลายคนบอกว่าคิดถึงก็เลยย้ายมา แล้วเดี๋ยวจะให้ดูอ่ะลองดูไอตัว stat transfer คร่าวๆก่อน อันนี้คือย้ายเกราะนะ ย้ายเกราะย้ายบวกใช้เซนนี700,000ก็โอเค ไม่ได้มีปัญหาอยู่แล้วนะครับ แค่ 700,000ย้ายได้ ตัวนี้ผมจะแค่ย้ายมา test เบาๆนะ ไม่ได้ย้ายการ์ด เรื่องที่ผมเคยพูดมาตลอดนะครับ นั่นคือเรื่องอาวุธ เดี๋ยวจะเปิดให้ดู จะได้เห็นตัวเลขกันชัดๆ1,300,000 1,300,000เพชรฟ้า จุกๆครับเนี่ยแหละผมถึงบอกว่าผมไม่สามารถย้ายซีซัวได้เนาะเกิดย้ายไปแล้วแบบมันไม่ดีมันไม่โอเค นี่คือเฮียมันเซ็งครับ skill ต้อง re skill ใหม่ไหมไม่ต้องหรอกแต้มแม่งเหลือเยอะแยะมากมายเต็มไปหมด คิดว่าไม่น่าจะมีอะไรต่างจากเดิม เดี๋ยวจะมา test ให้ดูนะครับ ระหว่างใช้ Magnum Break ไม่ใช้ Magnum Break ใช้ Berserk ใช้นู่นนั่นนี่จะเป็นยังไง อาวุธเงาเลเวล7ตัว contract ผมก็ใส่เป็นไอตัวเมื่อก่อนนะมันไม่ได้ชื่อ Wind Cutter เมื่อก่อนมันชื่ออะไรวะตัวนี้ สัตว์เลี้ยงเนี่ยมันอาจจะไม่สามารถ test ได้ เพราะว่าหมากับลิงผมอะดาวแม่งไม่เท่ากัน ถ้า test หมากับลิงเนี่ยมันจะเห็น damage ที่ไม่ค่อยแฟร์ใช้คำนี้แล้วกัน เพราะยังไงลิงมันแรงกว่าอยู่แล้ว แต่ผมอะเคย test ตอนที่หมากับลิงมันดาวเท่ากัน stat level อะไรยังไงใกล้เคียงกัน พบว่าใช้หมาแล้ว re skill อันนี้ให้มันเป็น skill ธาตุไฟนะครับ damage ไม่ได้ต่างกันมาก ลิงจะดูมีภาษีกว่าอยู่นิด ๆ แต่ตอนเนี้ยด้วยความที่ย้ายจากไนท์คริมานานแล้วก็ไม่ได้ทำดาวไม่ได้ทำเลเวลหมาแล้ว ถ้า test มันคงจะเห็น damage อะไรยังไงได้ไม่ชัดเจน ก็เอาเป็นว่าเดี๋ยวดู skill แล้วกันนะ ไม่ได้เล่นนานมาก ผมใช้ไอตัว skill Dark Flame Sword เพราะว่าตัวเนี้ยมันจะทำให้เพิ่มค่า Final Hit กับค่า Final Cri ของเราด้วย stack up ได้ถึง 12 หน่วย แต่ว่ากดใช้บ้างไม่กดใช้บ้าง ตัว skill buff ที่เป็น skill auto อันแรกมี Lord Aura กับ Aura Blade อันที่ 2 มี Concentration Head Crush แล้วก็ Magnum Break Magnum Break ผมก็ใส่เอาไว้ในนี้ด้วยนะ ให้มันเป็น auto แต่เดี๋ยวจะกด Magnum Break ออกแล้วกัน Sword Speed Boost ผมไม่ใช้ แต่ตอนนี้ดาบมันไม่ได้บวก 9 คือถ้าผมย้ายกลับมาเป็นดาบบวก 9 อ่ะ ค่า Final Attack Speed ผมมันจะเกิน1,000หน่วย แต่ตอนนี้มันไม่ถึง คือใครที่ค่า Final Attack Speed ไม่พอ คุณก็มีความจำเป็นจะต้องเอาไอ้ตัว Sword Speed Boost ตัวเนี้ยใส่ลงไปในตัวสกิลคุณนั่นแหละ อันนี้ test เฉยๆนะ ย้ำอีกทีนะครับ เผื่อใครจะตื่นเต้นตกใจ ผมยังไม่ได้ย้ายอาชีพ แค่ย้ายมา test เฉยๆ stat ตัวละครก็จะง่อยๆหน่อย Attack Speed รวมกันเพิ่งจะเท่าไหร่ 500 กว่าเปอร์เซ็นต์เท่านั้นเองครับ Final Crit มีอยู่แค่ประมาณ 110 กว่าเปอร์เซ็นต์ 116%เท่านั้นเอง crit damage 425 ยังไม่ได้เปิดสัตว์เลี้ยง ไฟ 167.7 ขนาดใหญ่ 63.4 test ตี Orc Lord แบบปล่อยให้ทุกอย่าง auto อาจจะมีกดตัวสกิล Dark Flame Sword บ้าง Magnum Break ปล่อยเป็น auto สกิล buff ปล่อยเป็น auto จะไม่ได้กด Berserk 1 2 3 4 5 6เฮียกว่ามึงจะฟันอันแรก กูแหละไม่อยากจะพูดจริงๆเฮียจะว่าคิดถึงได้ไหม ก็ไม่รู้ ไม่รู้จะบอกคิดถึงได้เต็มปากไหม กับการ buff อันแสนแบบมากมายมหาศาลของมึงขนาดนี้ HP เยอะกว่า Monk ครับ ไม่รู้เหมือนกันว่าเป็นที่แบบสกิลหรือเป็นที่ตัวคูณอะไรนะ แต่ว่า HP เยอะกว่าครับ คือเอาง่ายๆว่าย้ายมาเนี่ย ถ้าย้ายมาเต็มสูบ น่าจะสามารถยืนชนบอสได้หลายตัวแหละ 1 นาที 148 ล้าน แล้วเดี๋ยวมาเอาตัวสกิล Magnum Break ออก ไม่ใช้ Magnum Break buff เสร็จแล้วกด Berserk จะเทียบดูนะ ระหว่างใช้ Magnum Break กับไม่ใช้ Magnum Break แต่ว่าไอ้ที่ไม่ใช้ Magnum Break เนี่ยเราจะกด Berserk ช่วยด้วยนะครับ อันนี้คือ test สำหรับตัวคนผู้เล่นทั่วๆไปจะได้ดูได้นะ ว่ามันเป็นยังไง ก่อนหน้านี้ก่อนผมย้ายอ่ะผมเคย test แล้วมีคนมาคอมเมนต์ประมาณว่าคนทั่วไปของมันไม่ได้ขนาดผมไม่ได้ขนาดนี้ใช้จริงใช้งานจริงอะไรยังไงไม่ได้เลย อันนี้downsize ตัวเองลงมาแล้วนะครับ stat ไม่ได้เป็น stat แบบเวอร์วังอลังการอะไรยังไงมากมาย Attack Speed ก็ไม่สูงก็ต้องใช้ไอตัว buff ของสกิลมาช่วยด้วยนะ เดี๋ยวลองดู อันนี้คือจะ test ให้ดูว่าระหว่างใช้ Magnum Break กับใช้ Berserk อะไรมันจะดีกว่ากัน ตืด buff เสร็จ กด Berserk หวด สกิล Berserk อยู่ได้กี่วิ ใครจำได้ พอข้าพเจ้าจำบ่ได้ 30 วิ แต่ถ้าดูตัวเลขตามเนี้ยคือไม่ใช้ Magnum Break กด Berserk ไปเลยอย่างเดียว damage โอเคกว่านะครับ คือถ้ากดใช้ Berserk เนี่ย damage มันจะนิ่งมากเลยอะ test ให้ดูแล้วนะครับ ใช้ Berserk แรงกว่า